สวัสดีครับ โอ้โห สวัสดี FC ทุกท่านครับ มาพี่น้อง <coughs> เป็นการ วิ่งดินเสริมถนน งานพ่อใหญ่เหลาออกแล้วฮะ วันเคลิงมณีแล่นหินครับ เรามาอยู่ เดี๋ยวเฮาเบิ่งอยู่บ่อดินก่อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหม่องเทครับ โอ้โห เฮ็ดทางครับ แหม มีทุกจุดเลย ไปครับ ไปดูแมคโครกัน เดี๋ยวพ่อใหญ่เหลาเราเฮ็ดทางแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปหม่องเทพุ้นละ <coughs> โอ้ย โอ้ กำลังสิล้ม โอ้ วิ่งกันอยู่สี่คันครับ โอ้ อันนี้เอาดินไปเสริมกันครับ เสริมให้ได้ระดับแล้วก็ค่อย ไปขุดลูกรังไปใส่นะครับ อันนี้เสริมดินก่อน ดีแต่ช่วงนี้ ดินมันแห้งครับพี่น้อง บ่าวดิว ล็อกกี้ แล้วก็ผู้ดำ แล้วก็สาวบีมครับอยู่ด้านบน ใส่นิดเดียวครับ <laughs> นิดเดียวครับ ทีมงานป๋าเหลาไม่เคยแบกครับ มีแต่ใส่นิดๆ สบายสบายว่าซั่น โอ้ สบายอยู่วะเนาะ อู้ มา เอาดิว โอ้ นี่แหละครับ ดินมันแห้งครับพี่น้อง อันนี้ก็ ว่าที่ลูกเขยครับ พ่อใหญ่เหลา พ่อใหญ่เหลาก็นี่ครับต้องผ่านการทดสอบขับรถไม่มีแอร์ไปก่อน โอ้ยงอกไอ้ขับรถคันนี้จะโดนละ เฮ้ย คอยว่าแล้ว พี่น้อง ผมมีหยังให้เบิ่ง เจ้าของแกท่านเห็นได้นี่ สงสัยว่าท่านเห็นวะ ผมว่าแล้วลูกนี่แหละมันแตกเมื่อวานล็อกแรกล็อกแรกอยู่ บ่ได้มีตัวกันหลังครับแกบ่อยากใส่ไปหนาแห้งที่ตนมันกดหนา195ครับ เดี๋ยวให้เขาตักดินใส่รถแล้วกันครับจังสิไปบอกเฮ้ยเจ้าของเขาเห็นเราก็บ่จัก เอ้ย <laughs> ปูดำ <coughs> หรือว่าอาจารย์ปู รถแกเงียบดีเถอะวะ ว้าว <laughs> จังบักสัง ซอดเบิดละปืนผู้ดำนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะมาไก่อะไรไหมล่ะนี่ปีนทองได้นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้หินไหม แมคโครนี่จมไว้บ่นี่ มีแต่คอยกิ้งเอาแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ผู้ดำจัดหนักเลยวะ โอ้เสมอเป๊ะหัวท้าย มาแล้ว ลูกสาวพี่เราต้องขับรถมีแอร์แต่ลูกเขยต้องขับรถแอร์ธรรมชาติ กว่าจะผ่านโปรนะต้องผ่านการทดสอบเยอะเลยกับพี่เรานี่ ระแนง2ไม่พอครับต้องต่อเป็น3ครับ จังแนวนี้ โอ้ บ่ต้องใส่ก็ได้มั้งเนาะแค่เลียวันนี้ แต่ว่ามันจะกินแกนได้เนาะพี่น้องเนาะ มันจะถูโซ่เสียหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ไม่น่าเสียครับแต่ว่า มันไม่มีลูกกิ้งอ่ะมันก็จะถูแกนล้อนำแกนแคเรียน่ะ มันก็จะบ่ห่างหมดบ่ หรือว่าแต่ว่าเวลาเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนทั้งแกนทั้งอะไรเหมือนเดิมไม่ใช่นี่ แม่นบ่พี่น้องก็น่าจะไม่เป็นไร เดี๋ยวคอยเพิ่นซื้อมาใส่ไหมครับ บ่เคยมีแมคโครพี่น้อง เต็มกล่องครับพี่น้องจวด อ่ะขวดออกมา แล้วรู้แล้วนั่น เฮ้ย เฮ้ย แล้ว มันจะตกหายหรือเปล่าทุกคน เอาเดี๋ยวหันไปกวดทั้งบุญกันเอา โอ้ มาร์คไฟในตำนาน ตัวนี้สวยครับ จอดแล้วครับ แคร์เรียแต่งบ่
ฮะ
แคร์เรียแต่งบ่นั่น <laughs> เสียของ
ไม่เราครับรู้จังไงวะ
ไปเรามันยังนี่มันหลอกแรกแรกแต่เมื่อวานแล้ว แคร์เรียแต่งครับมันสิตกหายนะโอ้โห
โอ้หลายโลเลยนี่
นี่ไปเรายังนี่มันงองแงกงองแงกแล้วเมื่อวานนี่
เดี๋ยวส่งไปอินเดีย
ส่งไปอินเดียบังซ่อมได้ โอ้เสียของ เฮ้ยไหนมาดี
เฮ็ดดีจังมาสั่ง
เฮ็ดดีเอ้า หัวมันเป็นจังไงวะ เอาแล้วเปลี่ยนเขาจะได้เปลี่ยนทั้งแกนนั่นบ่
อันนี้จะแก่
เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ยังหมุนอยู่นี่
รู้ไหม
โซ่ไม่อยู่ เก็บไว้ครับเดี๋ยวมันสิหายหลายกิโลเลยพี่น้อง กูไว้คือโพดเว้ย
ฮะ
วิ่งลั่งใส่ไปอยู่นั่น
มี
บ่ตกหรอก ข่อยว่าอยู่มันยังเรายังว่ามันงแงกงแงกงแงกอยู่เมื่อวานนี่ <laughs> พาเรา เสียของ ดูทางนี้ก่อนมีหรือเปล่า วันนี้
เปลี่ยนใหม่แล้ว
อันนี้ได้ใหม่หนึ่งตัวแล้วทุกคน
สองแล้วแม่นบ่
ฮะใหม่สองตัวแล้วตัวนี้
สองตัวคนละรุ่น
สองตัวคนรุ่นสามารถว่าแต่มันกิ่ง
มือใหม่ตัวเดียวบ่วะ
ตัวนั้นก็ยังไม่อยู่เลยนะ
แม่นของเก่ามัน
แม่นหรอ
แต่มันยังหมุนอยู่
เออยังหมุนอยู่ใส่ได้ ถ้าบ่หลุดเฮาบ่เปลี่ยนนะพี่น้อง
แห้งแห้งแห้งรถมันแห้งสิแหละ
อู้ไปแหงไปใส่น้อง
แห้งทุกอย่างยกเว้นน้ำมันเครื่อง
อู้นี่มันสิแตกแล้วลูกนั่น
มันบ่ได้สิแตกแล้วมันแตกแล้ว
แม่นบ่เอายัดไป
ยัดดิ
ประหยัดประหยัด โอ้ เอาจนหลุดเลยครับ
เดี๋ยวไว้เฮ็ดแนวทวงไอ้ ยังก็ลูกทวงแหไม่เราไหม
ลูกเออ ทุ่นไว้แต่บ้านแหใส่เรือ เอาโอเคพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ